ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ เมื่อวันก่อนนี้ครับผมมีโอกาสไปบรรยายให้กับสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็สภาวิชาชีพบัญชีทำอะไรนะครับก็มีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานการบัญชีมาตรฐานรายงานทางการเงินนะครับหรือที่เราเรียกว่า TFRS นะฮะที่จะได้ยินกันบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทในมหาชนนะครับ มาตรฐานการสอบบัญชีการทำบัญชีการสอบบัญชีต่างๆนะครับก็ นักบัญชีหลายๆท่านก็จำเป็นที่จะต้องไปสอบเก็บชั่วโมงนะครับ กับสภาวิชาชีพบัญชีเพื่อให้ตัวเองมีสถานะของการเป็น CPD เป็น CPA แบบนี้นะครับแต่ทีนี้นั้นเรื่องที่ ผมไปบรรยายก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีซะทีเดียวนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ใช่นักบัญชีนะครับก็เป็นการบรรยายร่วมกับคุณหมูณัฐวุฒินะครับหรือที่เราจะรู้จักว่าคุณหมูอุกบีนะครับคุยกันในเรื่องของ Growth Mindset นะครับ Growth Mindset คืออะไรนะครับ หลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับคำนี้นะครับโดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องของความเป็นไปได้นะครับการไม่ได้ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เรียกว่ากรอบนะครับไม่ได้เชื่อเพียงแค่ว่าคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์หรือสิ่งที่เขามีพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าใครที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสถานะความสามารถพรสวรรค์แบบนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ Growth Mindset บอกว่าทุกคนสามารถที่จะทำสิ่งที่ตัวเองต้องการหากมีความฝันแล้วก็ลุกขึ้นมาทำคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากจุดที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้น แต่ถ้าตั้งใจมากพอนะครับแล้วก็ เดินไปพร้อมกับสถานการณ์นะครับคำนึงถึงปัจจัยแวดล้อมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคำถามที่ว่า Growth Mindset กับหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บัญชีการเงินเนี่ยในมุมมองของผม คิดว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมมองเจ้าหน้าที่บัญชีในสมัยก่อนเนี่ยครับถ้าเป็นสมัยที่ทำงานนะครับโอ้โห เวลาที่ต้องไปติดต่อประสานงานกับฝ่ายบัญชีเนี่ยบางทีก็เหนื่อยนะครับแล้วก็เขาก็จะมีกฎระเบียบมีขั้นตอนมีอะไรต่างๆค่อนข้างจะเยอะเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจนะครับแต่วันหนึ่งที่เราเติบโตทางหน้าที่การงานแล้วก็ประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เข้าใจว่า โอเค ฝ่ายบัญชีการเงินเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบก็คือเหมือน check and balance แหละถ้าทุกอย่างมันทำตามที่เราอยากได้ทุกแผนกวิ่งเข้าไปแล้วก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการหมด มันก็เป็นความเสี่ยงขององค์กรนะครับไม่มีคนคอยตรวจสอบเอกสารครบไหมอะไรที่ควรจะจ่าย ก็จ่ายไปโดยที่ยังไม่ตรวจสอบหรือเปล่าก็เป็นความเสี่ยงขององค์กรเพราะฉะนั้นฝ่ายบัญชีการเงินก็อาจจะถูกแล้วที่ทำแบบนั้น แต่อีกมุมนึงนะครับที่ถ้าผมจะแนะนำนะครับคนที่อาจจะทำอยู่ในฟิลงานนี้นะครับก็มีอยู่4ข้อนะครับว่าพนักงานเจ้าหน้าที่บัญชีการเงินในอนาคตควรจะเป็นอย่างไรอย่างที่1เลยผมว่าสำคัญที่สุดเลยครับ จากเป็นแค่เจ้าหน้าที่บัญชีการเงินดูการลงบัญชีอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ต้องเป็นเพื่อนคู่คิดครับเป็นเพื่อนคู่คิดไม่เฉพาะกับเจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารนะครับควรจะเป็นกับแผนกอื่นๆด้วยเพราะว่าแผนกอื่นๆอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าบัญชีการเงินทำอะไร ฝ่ายขายอยากจะเปิดอยากจะขายให้กับลูกค้านะครับบัญชีการเงินอาจจะมองเห็นว่าอุ้ยมันมีความเสี่ยงลูกค้ารายนี้เนี่ยทำไมหนี้สูงจังเลยจ่ายเงินก็ช้าฝ่ายขายอาจจะไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเพื่อนคู่คิดไม่ใช่เป็นแค่ ฝ่ายที่จะบอกว่าไม่ได้อันนี้ผิดเอกสารไม่ครบนะฮะ งั้นถ้าเราพลิกด้านนะครับจากเดิมที่เป็นคนตรวจสอบอย่างเดียวเราเป็นเพื่อนช่วยครับช่วยคู่คิดกับเขาทำยังไงที่จะให้เป้าหมายมันไปแล้วก็สำเร็จด้วยกันนะครับ ข้อ2นะครับเข้าใจธุรกิจนะฮะคือจะเป็นคู่คิดกับชาวบ้านได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะฮะต้องเข้าใจว่าฝ่ายขายเนี่ยเขามีเป้ายังไงต้องขายใครสินค้าเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะเข้าใจทางฝ่ายการตลาดว่าKPI ของทางฝ่ายการตลาดกำลังจะต้องทำอะไรต้องสร้างแบรนด์การลงทุนต้องมีแบบไหนยังไงฝ่ายจัดซื้อที่จะต้องซื้อวัตถุดิบเข้ามานะครับฝ่ายผลิตนะครับที่จะต้อง เดินเครื่องกำลังการผลิตต้องมีวัตถุดิบมาให้ทันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ3ครับเป็นคนชูธงครับ ชูธงคือยังไงครับ red flag เนี่ยนะครับชูธงแดงคือเมื่อเวลาเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ต้องไม่ใช่แค่ห้ามครับแต่ต้อง ส่งสัญญาณนี้ไปยังระดับผู้บริหารหรือระดับหัวหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าด่านแรกที่จะช่วยดูเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือว่าเมื่อเอกสารนะครับหรือว่ามีรายการจ่ายหรือรับแปลกๆมาถึงเนี่ยบัญชีจะเป็นคนรู้คนแรกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฝ่ายบัญชีการเงินก็แค่ทำไปตามที่เขาส่งมาอันไหนไม่ได้ก็แค่ตีกลับว่าไม่ได้ อันไหนมาเอกสารดูครบพร้อมก็ปล่อยไปบางทีมันอาจจะ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำมาอย่างถูกต้องก็ได้นะครับบางเรื่องเนี่ยถ้าแปลกๆแต่ถ้าเราเอาดูตามเอกสารอย่างเดียวมันอาจจะไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายบัญชีการเงินต้องเป็นคนชูธงด้วยเรื่องนี้เป็นความเสี่ยงขององค์กรแล้วเรื่องนี้ต้องระวังแล้วต้องเรียกร้องให้มาดูมันดูและอาจจะถูกก็ได้ครับแต่ผมว่ามันก็ช่วยทำให้ระบบการตรวจสอบภายในของบริษัทมันแข็งแรงมากขึ้นไม่ต้องไปรอเมื่อวันที่มีปัญหาจริงๆแล้วไปตามแก้ทีหลังมันเหนื่อยกว่าเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นคนประสานนะครับ การประสานเนี่ยคือว่าเรื่องของระบบครับ คือเรื่องของระบบ จัดการภายในนะครับเรื่องของการเดินเอกสารนะครับ หลายๆเรื่องในบริษัทเนี่ยนะมันมักจะมีปลายทางไปอยู่ที่บัญชีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยให้แต่ละแผนกเนี่ยเขาประสานกันเองนะครับ ระบบที่มันกว่ามันจะเดินมาถึงบัญชีมันอาจจะทำไม่ถูกแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาประสานครับให้แต่ละแผนกเนี่ย รู้ว่าขั้นตอนที่ควรจะเป็นที่อาจจะบางอย่างอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆนะตัดออกไม่ได้นะครับบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นหรอกตัดออกก็ได้อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้การทำงานของแต่ละแผนกกว่ามันจะเดินทางมาถึงปลายทางซึ่งเป็นระบบบัญชีการเงินเนี่ยมันก็ smooth แล้วก็ทุกอย่างก็ครบแต่ละแผนกก็จะได้งานสิ่งที่ตัวเองต้องการกลับไปภายในเวลาที่รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ4ข้อครับเจ้าหน้าที่บัญชีแล้วก็การเงินในอนาคตถ้าคิดว่าจะช่วยทำให้ธุรกิจเติบโต นะครับต้องเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับเข้าใจธุรกิจ เป็นคนชูธงแล้วก็เป็นคนประสานนะครับถ้าทำได้ทั้ง4อย่างนี้นะครับผมก็เชื่อว่าด้วยวิชาชีพนะหลักทางการบัญชีที่แต่ละท่านเรียนมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ท่านส่องเปล่งประกายมากขึ้นในที่ทำงาน จะทำให้คุณเป็นคน popular นะครับ มันจะลบล้างภาพเดิมๆครับที่ว่าโอ้บัญชีก็ดุนะครับบัญชีเวลาจะประสานงานอะไรด้วยเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรานะครับไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่ถ้าพลิกภาพและทำ4เรื่องนี้ครับผมเชื่อว่า คุณก็จะได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งใจคืองานก็สำเร็จนะครับคนที่คุณทำงานด้วยก็มองคุณในแง่ที่ชื่นชมแล้วสุดท้ายผลสำเร็จทั้งหมดก็ตกอยู่ที่องค์กรแล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับใครที่เป็นนักบัญชีการเงินก็ขอให้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอาจจะเป็นผลดีแล้วก็ทำให้หน้าที่การงานสามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดสมกับที่อุตส่าห์บากบั่นตั้งใจเรียน มาตั้งเป็นเวลานานแล้วก็ยังต้องมาตามเก็บชั่วโมงเทรนนิ่งตลอดกับสภาวิชาชีพบัญชีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี